เนื้อหาที่อยู่ได้นาน เบิ่งแล้วก็บ่เบื่อ แอนเชื่อว่าหลายคนมีคำถามนี้อยู่ในใจ เฮ็ดจั่งใดน้อคอนเทนต์ของเราจั่งสิอยู่ได้นาน แล้วก็สามารถเบิ่งได้ซ้ำซ้ำโดยที่บ่รู้สึกเบื่อเนื้อหาที่สิอยู่ได้โดนได้นาน
เนื้อ
ต้องเป็นเนื้อหาที่มีคุณค่าเกินเวลา ก็ต้องเป็นโพสต์ที่สามารถเบิ่งได้ซ้ำซ้ำ บ่แม่นว่าโพสต์นั้นโพสต์ด้วยภาพที่สวยงาม
บ่
บ่แม่นด้วยคำเว้าที่สวยหรู หรือแค่ว่าน้ำเสียงที่น่าฟัง แต่มันเป็นเพราะความรู้สึกที่เราได้ถ่ายทอดออกมา สื่อถึงความจริงใจ แล้วมันก็สิสะกดใจคนได้ ถึงแม้ว่าเวลาสิผ่านไป โพสต์โพสต์นั้นที่เราเฮ็ดในตอนนั้น แค่ว่าเราเฮ็ดมันออกมาด้วยใจ บ่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันสิกลายเป็นไวรัล แต่คนที่ได้เบิ่งกลับกลับเข้ามาเบิ่งซ้ำซ้ำเพราะว่ามันมีความหมาย คอนเทนต์ที่สิเฮ็ดให้คนกลับมาเบิ่งซ้ำซ้ำต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายบ่ซับซ้อน เราบ่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้คำเว้าที่มันสวยหรู พยายามถ่ายทอดเรื่องราวที่มีให้มันเป็นเรื่องง่ายง่าย เป็นคือจั่งเรากำลังถ่ายทอดให้คนในครอบครัวของเรากำลังได้ฟัง ให้เพิ่นได้เปิดเบิ่งเวลาเพิ่นคิดฮอดเรา เราบ่ต้องไปเน้นถึงข้อมูล เทคนิค หรือว่าเป็นการให้ความรู้ เพียงแค่พยายามถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเราออกมาด้วยหัวใจ บางเทื่อคำเว้าง่ายง่ายบางประโยคแค่ประโยคเดียวที่เราเว้าออกมา อาจสิมีความหมายมากกว่าคลิปยาวยาวที่พยายามเฮ็ดเป็นสิบนาทีก็ได้ แอนคิดว่าหัวใจหลักในการเฮ็ดคลิปบ้านบ้าน เนื้อหาให้น่าสนใจ แล้วก็ให้หมู่เบิ่งได้บ่เบื่อ เราบ่ต้องไปคำนึงถึงยอดวิวว่ามันสิแตกแสนแตกล้าน ว่ามันสิเป็นไวรัลในอนาคตหรือบ่ เราแค่เฮ็ดให้หมู่จดจำเราได้ เราสิได้บ่ต้องไปเปลี่ยนคอนเทนต์ดู๋ดู๋ พยายามเฮ็ดให้โพสต์ของเรา เฮ็ดให้คลิปของเรามีความหมาย มีชีวิตชีวา ให้เพิ่นคิดฮอด เพิ่นสิได้กลับมาเบิ่งเราซ้ำซ้ำ คอนเทนต์ที่มีหัวใจ มีความรู้สึก มันสิเป็นสิ่งที่บ่เคยเก่าไปเลย คอนเทนต์งานบ้าน สิ่งเก่าเก่า เราเฮ็ดทุกมื้อ เราเรียนรู้ทุกมื้อ รู้บ่จ้า มันบ่เคยคือเก่าเลย มุมกล้องก็เปลี่ยน เทคนิคการถ่ายก็เปลี่ยน ความเป็นธรรมชาติ ความมีชีวิตชีวา แล้วมันก็เป็นชีวิตจริงจริงของเรา นั่นล่ะจ้า สิ่งที่หลายคนตามหา มันคือความสุขรอบตัว มันเป็นเรื่องง่ายง่าย เป็นความสุขที่ทุกคนสามารถไขว่คว้าได้ ความสุขของคนเบิ่ง แล้วก็ความสุขของคนถ่ายทอดนำคือกันจ้า แต่ละมื้อ แอนมีความสุขในการที่สิถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิ่งวิถีชีวิตของแอนสิ่งหนึ่งที่แอนได้โดยที่แอนบ่รู้ตัวเลย
แล้ว
แอนได้บันทึกวิถีชีวิตของเจ้าของที่เกิดจากชีวิตจริงๆ มันเป็นเหมือนไดอารี่ส่วนตัว ไดอารี่ที่สามารถเปิดให้ทุกคนได้เบิ่งนำ แล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำไว้ท่าเบิ่งในอนาคต มื้อหนึ่งเวลาผ่านไปแล้วเราหันกลับมาเบิ่งสิ่งที่เราเคยเฮ็ดไว้